สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์วันนี้ เราจะมาเลาะ กรุงเทพกันนะครับผม ตอกซอกซอยไหนที่เรายังไม่เคยไปก็จะพาไปชมดู ตอนนี้มาเลาะตรงที่ซอย ลาดพร้าว107ครับผมแยก35ครับผม เราจะมาดูว่าบรรยากาศตรงในซอยว่า จะคึกคืนหรือ จะเงียบเหงา เพียงใดครับผม ว่าช่วง ยามโควิดอย่างเงี้ย มันจะเงียบเหงาหรือว่าคึกคืนดูเราก็จะไปดูของนี้ครับอันนี้คนซอย ลาดพร้าว107ครับผม โอ้โหตอนนี้ตอนกลางวันประมาณบ่ายโมง ครับผม13 นาฬิกากว่าครับผม โอเคนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสุภาลัยเอเซนต์ครับผม ว่าสุภาลัยเอเซนต์ ตรงซอย ไปดูว่า ตรงนี้ซอยตรงนี้จะมีเป็นมันจะเป็นมหาลัยอาแบกครับผม นี่ดูบรรยากาศครับโอ้โหเงียบ สงบดีครับผมเงียบสงบดีครับผม บรรยากาศก็ จะ บางคนอยู่กรุงเทพนานก็ไม่ได้เลาะซอย อย่างเงี้ยผมไม่ได้เห็นทุกซอยก็จะพาชมบรรยากาศครับผม ว่า แต่ละซอยแต่ละพื้นที่เนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงก็จะพามาชมครับผม นานๆก็ได้ออกบ้านทีครับผมแต่ตรงนู้นตรงนี้ที่ก็จะพาเลาะชม จะมี ขายของข้างทางในซอยรถเยอะแยะผมจอดเกะกะ ข้างทาง ทุกซอยแล้วครับในกรุงเทพ มันก็จะประมาณนี้แหละมีที่ว่างตรงไหนก็จอดตรงนั้น ซอยก็จะประมาณนี้ ก็มีร้านค้าร้านขายอยู่ทุกตอกทุกซอกทุกซอย ในกรุงเทพ มันก็อย่างว่านะครับคนในเมืองก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ดิ้นรนก็อยู่ไม่ได้ครับผม ทำทุกอย่างที่ให้มันได้เงินเพื่อจะเลี้ยงตัวเองครับผม ตรงไหนทำรายได้ให้เราได้แล้วก็อยู่ตรงนั้นได้ครับ พาดูไปเรื่อยๆผมดูบรรยากาศ สมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดก็คงจะคึกคักน่าดูแล้วผมตามตอกซอกซอยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นมหาลัยอาแบกครับผม มหาลัยอาแบกข้างหน้า ตรงนี้มันก็จะทะลุ ลาดพร้าว101ได้ผมจะลองทะลุลาดพร้าว101ดูว่ามันจะ ไปตรงไหน ตรงนี้มันก็จะ คนก็จะพลุกพล่านเยอะหน่อยครับเพราะ มันใกล้ๆกับมหาลัย อาแบก เราจะชมไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ พร้าว107แยก18ตรงนี้จะเป็นแหล่งมหาลัยครับผม นี่ครับผม มหาลัยอาแบกอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อ ไปทางนี้ เพราะว่า มหาลัยอาแบก ครับผมแต่ออกปากซอยลาดพร้าวแล้วครับผมตรงนี้ก็จะ แคบหน่อยนิดนึง พาไปดูพาดู พาเลาะ ได้เข้ามาทีครับ บางร้านก็ อยู่ไม่ได้ก็ไปครับผมร้านอาหารร้าน ธุรกิจอะไรสักอย่าง ที่อยู่ไม่ได้เขาก็เลิกลากันไปผมว่าเงียบ เงียบมากเลยผมซอยนี้ก็ถือว่าเงียบแล้ว ขนาดมีมหาลัยครับมหาลัยอาแบก ก่อนก็คง จะคืนนะ แต่นี้มหาลัยมันก็ เปิดปิดปิด หรือว่าเรียนน้อยไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนก็ โรงเรียนเต็มคาบครับผมแต่ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะน้อย ทางที่จะออก ลาดพร้าว107ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศ บางกลางวันนะผมเพราะว่า รู้ว่ามันเงียบแค่ในกรุงเทพ เจอพิษโควิดเข้าในกรุงเทพเงียบ นี่เข้ามาในซอย จะออกซอยแล้ว อันนี้ต้องเป็นลาดพร้าว ลาดพร้าวไม่ใช่ลาดพร้าว ไม่ใช่ลาดพร้าวครับผมนี่ลาดพร้าว ลาดพร้าว107คนกรุงเทพนะครับ คนกรุงเทพ เทพลาดพร้าวอยู่ลาดพร้าว 107ถ้าออกไปนี่ก็จะเป็น แถวบางกะปิครับผม แถวเดอะมอลล์บางกะปิ โอ้ย บรรยากาศ พร้าว107ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปนี่ครับผมถึงปากซอยแล้วครับผม ปากซอย เขากำลังทำรถไฟฟ้าอยู่ครับผม กำลังรถไฟฟ้า 11ไปเดอะมอลล์แยกเดอะมอลล์ เป็นแมคโครครับ ดูบรรยากาศ เนี่ยครับผมรถในเมืองก็อย่างนี้ เราก็จะประมาณนี้นี่กำลัง สร้างรถไฟฟ้า สายสีอะไรสายสีเขียวหรือเปล่าตรงไป ตรงลาดพร้าวไม่รู้รถสายสีอะไรครับ โอ้สูง สูงมากเลยครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็น เดอะมอลล์บางกะปิครับ ตะวันนาแต่ก่อนเคย คืนคาข้างด้วยนักท่องเที่ยวครับผม ตอนนี้เงียบสนิท เงียบสนิทครับผม เงียบมาก เงียบเพราะเขากำลังก่อสร้างแล้วก็พิษโควิดครับผม นี่ตรงเป็นก็เป็น ทำ รถไฟฟ้า ก่อนคนพลุกพล่านมากเลยครับผมตรงเนี้ย ตรงเดอะมอลล์บางกะปิ คนเยอะ เยอะจริงเยอะจนที่ไม่มีที่จะเดินเลย เนี่ยแถวตรงสะพานลอยเนี่ยคนเยอะมาก คนเดินเที่ยวห้าง แต่นี้คนหายไปหมดเลยครับ ติดไฟแดงซะแล้ว เสื้อผ้า คนจะเดินก็ไม่มีครับผม แต่ก่อนไม่มีที่จะเดินแต่เดี๋ยวนี้คนจะเดินก็ไม่มีครับผม ต่างกัน มากครับผมสมัยก่อนตรงแถวนี้ไม่มีที่เดินนะผม คนเยอะ ตกเย็นมาเนี่ยคนแบบ ไม่รู้มาจากไหน แต่ทุกวันนี้ไม่แทบไม่มีคนเดินแล้วผม ดูไปเรื่อยๆครับผมบรรยากาศ ท้องถนน ในเมือง เขต ที่มันมีคนเยอะนะตลาด บางกะปินี่ก็ตลาดใหญ่ในย่านนี้ครับผม ใครๆก็ต้องมาที่นี่ครับ เพราะว่า อาหาร หรือ ของกินของใช้ที่นี่จะถูกครับ เพราะว่าตลาดใหญ่ ก็สู้กันไปครับผม สู้ให้ถึงที่สุด ทำ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับเนี่ยรอนานแล้วถนนขรุขระ ก็ว่ากันไปครับ คนหนึงก็อยากให้เสร็จคนหนึงก็อยากให้มีงานทำนะว่ากันไป โอเค ถนนหนทางครับผม กรุงเทพมันไม่ใช่เมืองสวรรค์อย่างที่ หลายคนคิดครับผม มันเป็น ถ้าตรงที่แสงสีมันก็มีส่วนหนึ่งครับผม แต่ตรงที่มันทรหดนั่นก็ คือถนนนี่แหละครับผม บรรยากาศ ในเมือง ช่วงแสงสีมันก็โอเคแล้วครับผม ที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยก็ดูดี แต่ช่วงนั้นที่ทำยังไม่เสร็จมันก็นี่แหละครับผมอย่างที่เห็นนี่แหละ มันลุกคุกคักนี่ผมนี่ดู ให้ดูบรรยากาศ เสาไฟ เสาทางรถไฟฟ้าครับ เสา สูงอลังการงานสร้างมา อันนี้มันจะเริ่มสูงสูงสูงไปถึงนู่น ถ้าข้ามแยกนี้ไปมันก็จะสูงขึ้นกว่านี้ครับผม เพราะว่ามันต้องไปข้ามตรง ยูเทิร์นไม่ใช่ยูเทิร์น คือสี่แยก กรุงเทพกรีฑาครับผมเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นสะพานลอย ข้ามสูงมาก สะพานกลับรถสูงมาก ค่อยๆดูกันไปครับ ติดไฟแดง สัก ไฟแดงนี้นานมากครับเพราะว่ามัน แคบ เราก็จะรอไปก่อน มันจะมีขนมปัง โดนัทครับผมโดนัท อยู่ตรงเนี้ยแต่เห็นว่ามันอร่อยมากครับโดนัทที่ เขาใส่ชุดสีชมพูอ่ะ เดี๋ยว จะลองซื้อกินดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ดูว่าอร่อยไหม ดูกัน เดี๋ยวเขามาขายไหมถ้าเขามาขายก็จะซื้อ ให้ดูว่าผมว่า มันอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเขาจะขายอยู่ตรงนี้ อร่อยมากตรงสี่แยก ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้สงสัยเลิกขายแล้วมั้ง ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว โอเคไฟเขียวแล้วครับ ไปไฟเขียวแล้วเราก็จะไปครับ ไฟเขียวแล้วครับผม โอ้ยว่าจะซื้อโดนัทไม่มีแล้วผม มีแล้วเปล่าไม่รู้ไม่ได้ซื้อนานแล้ว โดนัทอ๋อเขาเลิก แล้วครับผมเขาเลิกแล้ว ทันหรือเปล่านี่ไข่เขียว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  เบรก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  โอ้เบรกเบรกครับผม เบรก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  ทัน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  โอเคครับผมเราจะไปเส้นศรีนครินทร์กันนะผม เราจะมาขึ้นพาไปขึ้นอันนี้ สะพาน ลอย ไม่ใช่สะพานลอยสะพานลอยของรถยนต์นะครับผมสะพานลอยที่ใหญ่ที่สุดครับผมในย่านนี้ โอ้ยสะพานลอยที่แบบ โหฬารมากแล้ว อลังการงานสร้าง แยกที่มีสะพานข้ามอลังการ รองมาจาก แยกพัฒนาการเนาะ นี่ก็จะเป็นเส้นศรีนครินทร์นะกำลังทำ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้านี่จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเส้นศรีนครินทร์ ตรงแยกนี้ก็ รถติดเหมือนกันนะครับ ซ้ายมือนี้ก็จะไปตรงโน้นนะ กรุงเทพ กรีฑา เราก็จะขึ้นตรงวงเวียน ได้วงเวียนนะครับตรงสะพาน ข้ามแยกเนี่ยที่ ใหญ่และสูงครับผม ดูครับผม ใหญ่และสูงมาก เป็นโค้งที่แบบ ใหญ่มาก เป็นอะไรที่อลังมากเลย โอ้ยมอไซค์ทำไมมาปาดหน้าอย่างนี้ ตายตายตาย ตั้งเยอะตั้งแยะมาโค้งปาดหน้าเลย อย่าหาทำนะครับผม โค้งปาดหน้านี้ ไม่ดีนะครับผมอย่าหาทำครับ สูงมากเลย เพราะว่ามันต้องทำ ข้ามสะพานลอยตรงนี้ครับผม เราต้องทำให้สูง เบื้องหน้าก็จะเป็นหลังรามครับผม สนามราชมังครับ วิวบรรยากาศราชมังดูให้ ดู บรรยากาศ ได้เลย เข้าเขต หลังรามแล้ว แล้วก็ จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมเดี๋ยววันหน้าจะพาไปเลาะตรงไหนก็คอยติดตามชมดูนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้ เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ